ไอ้โรงพยาบาล
นี่นำบินตำรวจไปยัง
ไอ้สัตว์ดีขึ้นรถ
นำบินตำรวจไปยัง
ลง
ตายไป
สวยสวย
เอาต่อ
ตัวหลุดทะเลทราย
เฮ้ยตำรวจเอาไปไหมหรือว่าต้องห่อไหมเนี่ยต้องอุ้มมันเนี่ย
ไปรออุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อน
ปังปังปังตำรวจปัง
ตำรวจมาเพิ่มนะตำรวจมาเพิ่มนะ
เฮ้ยถอยถอยถอยอุ้มถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอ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 ย
ถอยถอยหนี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 
ตำรวจมาเพิ่มตำรวจมาเพิ่มเร็ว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 
เลยหนี
เฮ้ยเฮ้ยเรามาตัวนึงตะบันตะบัน
เฮ้ยผมโดนไล่ตำรวจว่ะ
ตัวนึงตะบันตัวนึงยืนมืออยู่
ตัวพวกกูรออยู่
อยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
อังกวยอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยมาไอ้ลำมาหน้าด้านหน้าได้ไหมหน้าดีมันไหมผมโดนไล่อยู่
เอ้า
จะลงก่อนแป๊บนึง
กำลังไป
FMJ ม่วงอ่ะ ใครขับ FMJ ม่วงพวกเราอ่ะ
พี่โนพี่โน
พี่อาโนเมาศพเมาศพที่ผม
รถตำรวจรถตำรวจหลุดรถตำรวจหลุดไอ้หมองเอาไปอยู่ไอ้หมองเอาไปอยู่
ผมบัมพอตำรวจพังแล้วนะผมบัมพอตำรวจพังแล้วนะ
รถตำรวจหลุดเพื่อนมา
ตำรวจไล่ผมนะตำรวจไล่ผมนะตำรวจไล่ผมอยู่ตำรวจไล่ผมอยู่สองคันสองคัน
มองเขาจะเอารถคืนน้อง
หรอเห็นพวกเธอไล่แป๊บเดียวก็พัง
ที่ไหนอ่ะ
ผมไปกำลังไปแถวพาวหลังโรงพยาบาลแค่ตัวตำรวจมานะ
อยู่ในเมืองเยอะนะอยู่ในเมืองเยอะออกไปหน่อย
ผมออกแล้วผมออกแล้ว
ไอ้นี่อยู่ใน
มากลัวเคสมาเคสนึง
ไม่แต่เคสใหม่อ่ะดึงเคสในเมืองก็ได้เคสใหม่อ่ะ
มาดิมาดิมาดิเอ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 าดิปั๊มไม่พังเลยนะปั๊มไม่พังเลยปั๊มไม่พังเลย
ที่ไหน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 
ไปร้านกลางร้านกลางร้านกลางไปเส้นแพ็คเคเคเส้นแพ็คเคเค
โอเคโอเค
ไปฟังหน่อยฟังหน่อยใครอุ้มอยู่มารถตำรวจเอารถตำรวจมาให้
ลุงข้างหลังแพ็คแพ็คแพ็คไปสเตเดียมสเตเดียมสเตเดียม
เรื่องอยู่ไหน
ตัวผบตัวผบมาตัวผบมา
กำลังที่ซ้ายพี่รอไหม
ไปไปหนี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 
แยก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 
เยอะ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 
เยอะมาก
นี่มันปั๊มผมมันปั๊มผมมันปั๊มผมอยู่มันอยู่ที่ไปลาก่อนทุกคนเจอกันในคุก
เกมเหรอ
เดี๋ยวผมลากไปให้ผมลากไปให้
ดีเหรอเห็นบัมแป๊บเดียวก็พัง
ดีดีมันไม่ความบางเหมือนกันหมดเลยความบางรถทุกคันอ่ะ
ผมลากไปให้ไม่เป็นไรผมลื้อไปให้เคสอุ้มไปเลย
ตัวโรงพยาบาลไปไหนแล้วเต้ต้า
ช่างโตโมดิฟายไป
โตโมดิฟาย
เลี้ยว
โดนเหรอ
เลี้ยวอยู่ไหน
พี่เลี้ยวอยู่กลางในซ้ายครับผมเดี๋ยวเอาตัวหลุดโรงพยาบาล
อะไรเรื่องเมื่อกี้พูดเลยนะ
มีเคสอุ้มปะมีเคสอุ้มเพิ่มปะอ๋อ
ไอพี่อโนไปแล้วพี่อโนไปแล้ว
นี่ไง
ให้ผมปล่อยศพตำรวจแล้วนะปล่อยศพตำรวจแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ทำไมที่ต้องไปมอบด้วยล่ะพี่
ประมาณตัวนึงเนี่ย
ไม่ได้มอบไม่ได้มอบปล่อยศพเฉย
ก็ถามว่ามันอยู่อยู่ไหม
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
พี่เราไปเทสหลังโรงพยาบาลไหม
มารถตำรวจฮัลโหลดีไหมเนี่ย
อุ้มหรือเปล่าตอนเนี้ย
หนุนอยู่ไกล
อะไรนะ
รถกาชารถกาชาดีกว่าว่า FJ อ่ะ
อะไรนะ
รถตำรวจดีกว่า
ไม่ถ้า
เพื่อนมารับไง
สี่ประตูพุ่งกว่านะรถตำรวจอ่ะไม่ไหวนะ
เท่าไหร่
อุ้ยยืนพื้น27เลย คันนี้แรงแต่เลย
รู้ค่าปรับเท่าไหร่นะพี่ ไม่รู้คุ้มเปล่านะอาจจะไม่คุ้ม
เยอะเยอะมันจัดเลย ไอ้คนมันเลยเต้ เยอะจังหวะอะไรก็ทางผมเลย เย้ยปากฉลามดีอย่างนี้เอง
หาละมาหาละมาหาละ
ที่ไหนต่อครับที่ไหนต่อ
ไปกำลังเข้าไป มากูใหญ่มารวมพี่
ไอพี่อโลนแทงในโรงพยาบาลไปนะ
ตอนนี้ใครอุ้มอยู่ที่ไหนอ่ะอันนี้เคสล่าสุดที่อุ้มอ่ะใครน้อยสุด
อาโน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 พี่อาโน
เนี่ยเรายิงนี่
ของผมกับพี่อาโนพร้อมกันพี่
เฮ้ยชนดิ เข้าเมืองเนี่ย
พี่อโลนมีเปล่า
เอาเดี๋ยวถ้าตำรวจมึงชนเลยนะมึงชนเลยนะ
พี่เอาห่อ
เจอตำรวจคันเดียว
เอามาที่เผาเลยที่เผาทะเล
กำลังไปเอาไปอยู่
ตำรวจบางนา
เลยชนเลย
แล้วผมก็บอก เรียกกับตำรวจละ ที่ไหนนะครับกำลังไปเติม
มาช่วยพี่อโนก่อนตอนนี้เซ็ตกลุ่ม
ที่ไหนครับที่ไหน
ไปอยู่บางนาไอ้ผา
โอเคบางเอาที่ไปที่ก่อน
ปูนเคเคตึกปูนกลางเมืองเคเค
กำลังไปครับกำลังไป
เจอสีม่วง
กูแม่มาดิกูแม่มาดิ
เปล่ามง
เหินใหญ่จะไปเหินใหญ่
เลี้ยวดีหรือเปล่า
มันเลยไม่ค่อยดีอะแต่มันเหินดีรถเนี่ยแรงแรงแรง
ไอ้รถตำรวจไล่อ่ะ
โดนยิงไอ้ผาไปช่วยเพื่อนดิ
ได้ผมโดนชนเนี่ยพี่
ผาไปช่วยสลิปดิ สัตว์กูก็โดนยิงล้ออ่ะ
ฟังพี่ลีพูดเลยผมตามอยู่
โดนตำรวจเอาคืนว่ะ
ก็แค่
ไอ้เหี้ยมันลุมผมมันลุมผมมันลุมผม
จกแค่ภาคจกแค่ภาค
ตึกลุง
จบแค่ภาพ
ตำรวจไล่ผมนะตำรวจไล่ผมนะ ตำรวจไล่ผมอยู่แถว
ไม่ถ้าตำรวจชนเราพูดเลยพูดใส่ตำรวจว่าไม่ไล่เคสอุ้มเหรอ
เอาหนูมาไป
ผมพาไปเขื่อนนะครับผมพาไปเขื่อนนะครับ อุ้มเลยครับสบายสบายไป
ช่วยพี่รีบดิ
ใครรถว่างอยู่ทะเลทรายอ่ะรับอังกวย
ไอ้เย้
เคสใครครับเคสใครครับ โอเคครับ อุ้มตำรวจไม่ห่อนะครับอันนี้เอาทำร้ายร่างกายถึงชีวิตได้ไหมครับหรือว่าอุ้มอย่างเดียว
โอ้ย
สองอย่างเลยนะครับ
โอ้ย โดนด้วยเหรอ
ตาถุงตาถุง
แล้วโดนทำร้ายร่างกายตำรวจเหรอ
เอาตาถุงเป็นไรนี่ตาถุง
โดนอุ้มครับโดนอุ้ม
ทำร้ายร่างกายตำรวจแล้วก็อุ้มตำรวจครับ
โอ้
ทำไมคุณทำอย่างนี้กับตำรวจล่ะ
ผมตกใจเลยครับผมไม่ตั้งใจครับคุณตำรวจผมแบบมือผมสั่นมากๆเลย
โอ้คุณอุ้มไปซะไกลเลย
ผมไม่ตั้งใจครับตำรวจ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
อะไรครับ
โอ้ วันนี้มีถุงห่อศพนะครับขออนุญาตยึดนะครับ
นะครับ
อุ้มตำรวจนี่ถุงห่อศพปรับด้วยไหมครับ
ยึดครับยึด อย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
ยึด อย่างเดียว ยึดเถอะยึดผมมาละ
ได้ครับ ทำร้ายร่างกายด้วยไหมครับ
ร่างกายได้เลย
สองอย่างนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเคครับเอาแค่อันที่เราเห็นเนาะ โอเคครับ
ผมคิดว่าเพื่อน ไม่ล่ะหน้าตาเหมือนกัน
พี่กามเห็นใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคครับแบบสองคดีเนาะ อันนี้จะโดน
โอเคครับ
โอเคครับ200,000นะครับพี่
โอ้200,000
200,200 นาทีนะ โอเคครับ อันนี้เราจะโดน full system 3 คดีนะครับจะเป็น200,200 นาทีนะครับ
ครับ
มันเป็นคดีแดง3คดีนะครับก็จะกลายเป็น200,200 นาที ก็จะมีเป็นทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตครับแล้วก็ อุ้ม หน่วยงานครับแล้วก็จะเป็นขัดขวางครับ
ขัดขวางอ๋อโอเคครับ
ก็จะเป็น3คดีพอถ้า3คดีขึ้นไปมันจะโดน200,200 นาทีครับ ประกันไม่ได้นะครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวเซบินนะครับ
เอ้ยผมฝากว่าที่คุกฝากทำข้าวอร่อยๆนะข้าวมันจืดมากเลย
โอ้ยกับข้าวเหรอตอนนี้ต้องบอกแม่ครัวครับแม่ครัวเขา จ้างมาก็แพงอยู่ครับจ้างมาเดือนละ5-4 แสนครับ
โอ้โห แล้วผมลาออกแก๊งเป็นแม่ครัวดีกว่าเดี๋ยวคุณตำรวจรับคดีเลย ผมไปด่าแม่ครัวแป๊บ ไอ้เหี้ย200,000
นี่อุ้ม อันเอ้ย FMJ นี่
อันนี้เขียนพี่ครับอันนี้3คดีขึ้นไปนี่เขียนเป็น full system เลยเหรอครับ โอเคครับ
เต็มนี่คือแบบเต็มระบบเลยใช่ไหมเต็มระบบไหม
ใช่ครับเต็มระบบ
เออโคตรเท่อะ อันนี้แบบผมเคสแรกไหม ไม่น่าใช่ดูทรงแล้ว
มีอยู่ครับ
โอ้มีอยู่เหรอ
ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีโอเค
ไม่ค่อยมีใครหมายถึงว่าไม่ค่อยมีใครอุ้มศพตำรวจ
โอเค
เขาจะโดนเป็นคดีอื่นกันมากกว่าครับ
โอเคครับ
เท่าที่ผมเห็นนี่คุณน่าจะคนแรกเลยนะอุ้มตำรวจเนี่ย
เออโอเค
ขออนุญาตส่งตัวนะครับ
นะครับ
อุ้มห่อมาโดนเท่าไหร่นะ30,000ป่ะ 3,000
200,000หมดแล้วจะออกให้ไหมเนี่ย200,000เนี่ย ไม่ต้องไปออกให้นะเย้ นี่หมดเท่าไหร่แล้วบ้างแล้ววะ เฮ้ยเหลือ9 900,000ฟู ไอ้เย้ฟูเต็ม